อ่ะเอมในฐานะที่เราเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เนาะแล้วตอนนี้พี่ณวัฒน์เขาก็มีออกมา take action ในเรื่องของคดีพี่แตงโม
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็พาเรามาด้วย
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างกับการ take action ของพี่ณวัฒน์ในครั้งนี้
อันที่จริงก็รู้สึกประหลาดใจนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยพี่ณวัฒน์จะเลือก
อืม
take action ในหนทางที่มันแตกต่างกันไป
อืม
แต่เอ็มคิดว่าครั้งนี้ค่ะคงเป็นเพราะว่าคดีใหญ่จริงๆเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจนะคะแล้วพี่ณวัฒน์เนี่ยเขาก็คิดว่าการ take action เนี่ยมันจะแสดงถึงพลังทางสังคมอะไรบางอย่างให้กับหน่วยงานภาครัฐได้ผ่านทางคดีที่มีคนมากมายรู้สึกตะขิดตะขวงใจ
อืม
ค่ะ
ในฐานะที่เราก่อนหน้านี้เนาะเราเป็นคนติดตามข่าวเอมเองเอมมองในเรื่องของรูปคดีอ่ะมันเป็นยังไงบ้างในฐานะคนตามข่าว
คือต้องบอกว่าความจริงแล้วข่าวของคุณแตงโมอะค่ะเอมได้ตามเป็นบางส่วนแต่ไม่ได้ตามทุกส่วนเพราะว่าปริมาณของข่าวอะมันมีเยอะจริงๆผนวกกับมันเป็นข่าวที่เรียกว่ามีทั้งข่าวเพื่อความสนุกปาก
อืม อืม อืม
และข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงจริงๆเอมก็ต้องบอกว่าในส่วนของรูปคดีอะค่ะเอมคงไม่มีอะไรที่จะสามารถหมิ่นอำนาจศาลได้เพียงแต่ว่ายังมีอยู่หลายจุดที่ไม่สามารถให้ความ
อืม กระจ่าง
กระจ่างนะคะกับคนแต่หลายคนที่ตามอยู่ได้แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะไม่ได้ให้ความกระจ่างกับคนที่รักคุณแตงโมด้วย
อืม อืม
เอ็มก็เลยคิดว่าถ้าสมมติมีการทำคดีขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ความจริงปรากฏออกมาความจริงเหล่านั้นก็คงจะเยียวยาคนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ
อืม
อย่างตัวเองคาใจในจุดไหนบ้างคะ
ถ้าให้พูดตรงๆอะค่ะเอ็มค่อนข้างคาใจในเรื่องของมือถือ
อืม
นะโทรศัพท์มือถือกับเรื่องของการที่ต้องล้างเรือเพราะเอ็มคิดว่ามันก็ มีหลายอย่างหายไปจากการทำความสะอาดหรือว่าพยายามลบข้อมูลอะไรบางอย่างเราไม่แน่ใจว่ามันส่งผลกับคดีมากหรือว่าน้อยแค่ไหนแต่เอ็มคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนรอบตัวของคุณแตงโมอะค่ะที่เป็นคนที่รักรู้จักเขาจริงๆอะเขาน่าจะอยากรู้อะค่ะแล้วก็ความจริงแล้วมือถือเครื่องนึงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หลักฐานของคดีนะคะแต่ว่ามีความทรงจำในช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ด้วยการที่มันถูกทำให้หายไปโดยบุคคลกลุ่มหนึ่งอ่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเขาพยายามจะลบคุณแตงโมออกไปจากอีกมิติหนึ่งของสังคมด้วยอะค่ะ
อืม อืม และจากที่เพื่อนเราได้มีการไปเป็นอาสาสมัครในการจำลองเหตุการณ์ในเรื่องของการที่ว่าก่อนหน้านี้เนาะเขาก็ยืนยันว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
ค่ะ ค่ะ
จากภาพที่เราเห็นเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
คือรู้สึกว่าเพื่อนก็ใจกล้าเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> คือเอาจริงๆอะค่ะเอ็มไม่สามารถดูรูปคดีได้ขนาดนั้นเพราะว่าเราก็เป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มีความสามารถในการสืบสวนสอบสวนอะไร
อืม อืมอืม
แต่คิดว่าจากความทุ่มเทของเพื่อนนะคะก็น่าจะมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยสามารถมองรูปคดีได้มากขึ้น
อืมในฐานะที่เราดูอะเรามันเป็นไปได้ไหมเอมว่ามันจะแบบจะไปฉี่ท้ายเรืออย่างเงี้ย
คือถ้าให้พูดถึงปุถุชนมนุษย์ที่มีหลายๆด้านนะคะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้แต่เอมมีความรู้สึกว่าเอมไม่อยากตอบเนื่องจากการพยายามพูดถึงผู้ตายว่าเขาทำธุระส่วนตัวอยู่ที่ไหนจริงหรือเปล่าอะค่ะมันก็
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เอมว่ามันก็ดูไม่ให้เกียรติเขาในระดับหนึ่งแต่ว่าเอมก็เข้าใจคำถามของนักข่าวว่าต้องการจะถามถึงความเป็นธรรมกับความกระจ่าง
อืมอืม อืม
เพียงแต่ว่าพอคนพูดเรื่องนี้กันมากๆแล้วอะค่ะหนูแค่คิดว่าถ้านี่เป็นคนที่หนูรู้จักอะแล้วมีแต่ประเด็นว่าเขาปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือเปล่าอะ
อ่า
หนูเองก็คงทำสีหน้าไม่ถูก
เออเออ
<laughs> ค่ะ
แล้วจากตอนเนี้ยเอ็มมองว่าคดีมันจะแบบออกไปในรูปแบบไหนยังไงบ้าง
เอมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่บนขั้นตอนไหนของศาลนะคะแต่เอมคิดว่าเรามามองที่
อืม
DSI ดีกว่าว่าขอให้รื้อขึ้นมาทำใหม่ เพราะว่าอันนี้มันมาจากหลักฐานใหม่ถูกไหมคะ
อืม
คดีเก่าเนี่ยมันมาจากหลักฐานเดิม มันก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการที่จะรอพิจารณาหรือว่าใกล้จะตัดสินมากแล้ว แต่ถ้าวันนี้ค่ะเราสามารถผลักดันให้ DSI เนี่ยรับฟังเสียงของประชาชนที่มีความกังขาในคดีนี้มากขึ้น แล้วก็รับทำขึ้นมาใหม่อะค่ะ เอมคิดว่ารูปคดีน่าจะต่างไปจากที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ3ปีก่อนค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับการที่ตอนนี้บางคนเขามองว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยเหมือนเอานางงามมิสแกรนด์77 จังหวัดเนี่ยมาหาแสงกับคดีของพี่แตงโม
ก็ต้องพูดตรงๆว่าเราห้ามไม่ได้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะคะ
อืม
แล้วเอมก็คิดว่าอาจจะมีคนส่วนมากที่ไม่เข้าใจเพียงแต่ว่าหลายๆเวทีค่ะหรือแม้แต่หลายๆคนเองเนี่ยก็มีวิธีที่จะอุทิศตนเพื่อสังคมนะคะ หรือว่าผลักดันเคลื่อนไหวอะไรแตกต่างกันไปเอมเองก็เป็นนักเคลื่อนไหวคนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้วิธีเหมือนพี่ณวัฒน์
อืม อืม
แต่ก็ได้เพจเขาเรียกว่าอะไรก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน คือในวิธีของพี่ณวัฒน์อาจจะต่างจากขนบธรรมเนียมนางงามอยู่มาก
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันได้ผลที่ดีต่อคนที่สนใจในรูปคดีค่ะ แล้วก็อาจจะดีต่อคนที่รอการพิสูจน์ความจริง ด้วยการงัดหลักฐานใหม่ขึ้นมายื่นให้ DSI ก็เป็นได้ แม้ว่ามันจะดูเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมในความคิดเห็นของใครสักคนน่ะ แต่เราตอบไม่ได้คือเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันได้ผลลัพธ์แล้วผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแล้วณวันนี้
อืม
อืม
ค่ะ
เจมส์ค่ะการที่เราออกมา take action แบบเนี้ยกังวลหรือว่ากลัวอะไรไหมคะว่าจะมีผลกระทบหรือ feedback อะไรกลับมา
จริงๆก็ไม่ได้กลัวหรือกังวลนะคะ เพราะว่าหนูก็พูดด้วยความเป็นกลางแล้วก็พูดตามสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆ ที่สำคัญก็คือหนูมีความรู้สึกว่าเราเคยเจอหนักกว่านี้มา
อืมอืม
มากๆแล้วอะค่ะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ทำเพื่อความถูกต้องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้หนูออกคอมเมนต์อะไรไป แล้วมันเกิดไม่ถูกใจหรือมันไม่เข้าหูใครบางคน หนูก็ได้แต่วางเฉย เพราะว่าหนูไม่ได้พูดอะไรผิด
อืม
นะคะ หนูพูดตามเป็นไปตามที่หนูคิด แล้วหนูก็ให้เกียรติทุกฝ่ายในการให้สัมภาษณ์ค่ะ
หากวันนี้หากพูดอะไรได้กับ DSI เราอยากจะพูดอะไรกับ DSI กับการที่ว่าพี่ณวัฒน์พาสาวๆมา ร่วมวันนี้
ค่ะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ DSI เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำเฉพาะคดีพิเศษนะคะ ถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมก็ต้องมีฆาตกรรมอำพรางหรือว่ามีความซับซ้อนค่อนข้างสูง
อืม อืม
เอมอยากให้ DSI เนี่ยพิจารณาถึงการยื่นหนังสือดู แล้วก็อาจจะเป็นเสียงของประชาชนที่เขามีความสนใจในคดีนี้ เพราะว่าคดีนี้ค่ะ แม้ว่ามันจะเกี่ยวกับชีวิตของคนหนึ่งคนที่ได้สูญเสียไป แต่ว่ามันเกี่ยวกับบรรทัดฐานอีกมากมายในสังคมที่เราจะขุดไปถึงประเด็นหลายๆอย่าง
อืม
ที่มันหมักหมมอยู่ในสังคมของเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสมมติทำได้จริงๆอ่ะหนูว่าสังคมก็จะรู้สึกมั่นคงมากขึ้น ได้รับความกระจ่างมากขึ้น และที่สำคัญคือเขาจะไว้วางใจในการทำงานของ DSI มากขึ้นด้วยค่ะ
เอมจ้ะเอมมีโอกาสได้ฟังคำแถลงของทางด้านคุณปอกับคุณแซนไหมคะที่เขาบอกว่าเหมือนแบบก่อนที่พี่แตงโมจะตกไปเนี่ยมีการเกาะเรือไว้ก่อน10 วิอะไรเงี้ยทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าตกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องยอมรับว่าเอมไม่ได้ฟังทั้งหมดนะคะเพราะว่าส่วนที่เอมไม่ได้ฟังส่วนมากจะเป็นสัมภาษณ์ของ พยานบุคคลต่างๆที่เป็นให้สัมภาษณ์สื่อเพราะว่าบางทีเขาก็มีทั้งพูดในช่องทางส่วนตัวสื่อเล็กสื่อใหญ่สื่อวันนั้นกับสื่อวันนี้ก็ไม่เหมือนกันดังนั้นอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับคำพิพากษาของศาลหรือกระบวนการทางกฎหมายค่ะหนูจะไม่ค่อยได้ตามแต่หนูก็คิดว่าถ้าสมมติการให้การมัน เกิดการบิดไปบิดมาหรือว่าไม่เหมือนกันนะคะมันก็มีสิทธิ์ที่จะส่งผลกระทบได้อันนี้ก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ควรจะไตร่ตรองสิ่งที่พูดให้ดีค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะรู้เรื่องไหมอ่ะ
รู้เรื่อง